ทำสองร้อยแล้วอืมอืมอน่าจะหน้ากล้องไม่ชัดเดี๋ยวต้องเดี๋ยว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 ลงจะสตรีมแล้วจะเช็ค ครึ่งลูกก็เหลือแล้วเพราะแอปเปิลลูกหนึ่งดูมันเล็กน้อยแต่บ่าหั่นมาลูกมันเยอะเต็มถ้วยเลยนะคะเนี่ยเหลืออีกครึ่งลูกค่ะสวัสดีทั้งห้าท่านนะคะ อืมความร้อนขึ้นแล้วค่ะอยู่กับดำนี่ขนาดไล่ตอนเย็นนะคะเขาบอกเที่ยวอาหารให้เที่ยวเหมือนเอื้องอ่ะเคี่ยวคำหนึ่งเท่าไหร่นะร้อครั้งใช่ไหมนบไปห้าสิบครั้งก็ได้ สำนุ้งแล้วสุดคอ่ะสวัสดีนะคะหาแอปเปิ้ลด้วยกันค่ะเย็นนี้ไม่ทานข้าวนะคะเพิ่งทานไปมันจะกระชั้นเกิน คสุปลาเหรอคะคุณสุปลาเชนสวัสดีนะคะทานทานด้วยกันค่ะนี่ค่ะ คุณสุปราแซบค่ะสวัสดีค่ะถานด้วยกันนะคะถานนี่เพราะว่าว่าเหลือเกินค่ะพุงดำนมแล้วมาดูภาพย้อนหลังแล้วเหมือนพุงดำนมเลยดาราเกาหลีอะทั้งพุงทั้งนมแย่งกันนำ มันอืดอ่ะตะลกมากเลยเป็นโกอะไรู้ลผลไม้ทานเยอะไม่ได้ทุกคนเป็นอย่างนี้เปล่าไม่รู้เหลือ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  ล้างแล้วคนเคยสาบานจะรักกันนานด้วยใจสัญญาที่ให้โอ้ความรักรังรักมันกลายเป็นน้ำตา ไนเราเราจะอยู่ด้วยกันครึ่งชั่วโมงพอนะคะทานน้ำชาด้วยกันค่ะทานน้ำน้ำขิงด้วยกันค่ะแต่มันยังไม่เย็นนะคัะมันจะร้อนถ้าร้อนมันจะเผ็ดเพราะน้ำขิงเผ็ดน้ำขิงเนี่ยนะคะถ้าเกิดเราเอาขิงมานะคะต้มกับน้ำแต่เราเอามันใส่ลงไปแล้วต้มอะร่อยมากๆเลยน้ำขิงอ่ะต้มกับมันอ่ะมันต้มขิงอ่ะค่ะอร่อยมากๆเลย จยไม่มีมันถ้ามีมันก็จะใส่ไปนี้นี้เลยอ่ะน้ําขิงนี้ก็ได้อ่ะมันจะอร่อยมากเลยนะคะกลายเป็นขนมไปด้วยคุณบีนาสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะที่มาคุยกันสวัสดีนะคะทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะเดี๋ยวจะตามไปที่ช่องค่ะทิ้งไวท้ที่ท,ที่ที่ช็อตก็ได้นะคะทิ้งไว้ที่นี่ไม่ไม,ไม่ไม่ทราบจะอยู่หรือเปล่า